หน้าผากคล้ำสีผิวไม่สม่ำเสมอแก้ด้วยวิธีนี้ครับ หลายคนถามผมว่าเอ๊ะทำยังไงให้ดูเอ๊ะหมอทีมก็ดูแบบอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์เนาะโดนแดดเยอะทำไมดูหน้าผากไม่คล้ำเหมือนคนอื่นๆนะผมบอกว่าจริงๆมันมีเทคนิคง่ายๆแบบนี้ครับข้อที่1สำคัญมากเลยคือกางร่มการกางร่มเนี่ยช่วยป้องกันแสง UV ได้เกิน 90% นะครับส่วนอีก 10% เราอาจจะใช้วิธีการนะครับข้อที่2ก็คือเราทากันแดด2ชั้นผมจะใช้วิธีการทากันแดดยี่ห้อไหนก็ได้ที่ SPF 50 นะครับ ที่ถูกกับใบหน้าแล้วเราไม่แพ้ก็เท่านั้นแหละนะครับแล้วก็ทาไปนะครับทารอบแรกมันซึมให้ทารอบ2มันจะกลายเป็นฟิล์มเหมือน2ชั้นปกป้องแสงแดดได้อย่างดีนะครับอันที่3ก็คือพอกลับไปบ้านผมล้างหน้านะครับจนเอี่ยมอ่องเสร็จปุ๊บผมก็จะทาครีมนะครับที่มีส่วนผสมในการลดเม็ดสีผิวอย่างเช่นถ้าใครกลัวแพ้ง่ายผมแนะนำให้เลือกเป็นครีมเดียวอย่างเช่นอาบูตินครีมวิตามินซีครีมออสโตไลท์ครีมจิงโกะครีมพวกนี้ครับให้เลือกเป็นตัวตัวเพราะว่าเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายเราจะได้รู้ว่าเราใช้สารตัวไหนได้บ้างแต่ใครก็ตามที่เป็นแบบผมคือไม่ได้เป็นผิวแพ้ง่ายอะไรสามารถใช้ได้ตลอดไม่เคยมีประวัติแพ้เครื่องสำอางเลยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็น Whitening Active Plus ก็ได้ครับตัว Whitening Active Plus จะรวมผลิตภัณฑ์หลายๆตัวรวมๆกันนะครับอย่างเช่นวิตามินซีอาบูตินมีวิตามินต่างๆนะครับหลายๆตัวเลยนะครับที่ช่วยลดเม็ดสีผิวไปพร้อมๆกันนะครับดังนั้นใครอยากดูก็พิมพ์หน้าขาวแล้วก็ไปขอข้อมูลนะครับจากทีมงานผมทาง inbox เพิ่มเติมแล้วกันแต่ผลสุดท้ายนะครับกลับไปทำ3ข้อเหมือนเดิมนะครับสรุปก็คือกางร่มทากันแดด2ชั้นแล้วก็ทาครีมนะครับที่ลดเม็ดสีผิวทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้งหลังล้างหน้าตอนเย็นนะครับผมเชื่อว่าทุกคนนะครับจะเป็นแบบผมก็คือหน้าผากแก้มจมูกทุกอย่างจะดูกระจ่างใสดูขาวอย่างเป็นธรรมชาติครับรักทุกคนแล้วเจอกันในคอมเมนต์สวัสดีครับ